บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือ ปตท.สผ.ได้จัดงาน Sustainability Day สองพันยี่สิบสี่ เพื่อสร้างความตระหนักว่าความยั่งยืนไม่ใช่เรื่องไกลตัว ทุกภาคส่วนและทุกคนมีส่วนร่วมทำให้เกิดขึ้นได้ งานในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Together for a Better Tomorrow เพื่อสานพลังความร่วมมือในการขับเคลื่อนองค์กรให้มีความแข็งแกร่งและยั่งยืน ซึ่งจะเกิดขึ้นจากการสร้างความสมดุลระหว่างธุรกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อมการดำเนินธุรกิจตามหลักการกำกับดูแลกิจการที่ดี มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย มั่นคง อาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อสังคมและชุมชน ในขณะเดียวกันต้องปรับแผนการดำเนินธุรกิจให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลก รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อให้กระบวนการผลิตสะอาดมากขึ้น และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะเป็นการส่งมอบคุณค่าภายในองค์กรสู่ภายนอก หรือ From We to World ตามเป้าหมายการเป็นองค์กรแห่งความยั่งยืน งานในปีนี้ได้รับเกียรติจากกรรมการและผู้บริหารปตท.สผ.ผู้ทรงคุณวุฒิจากธนาคารโลก รวมถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่มาร่วมถ่ายทอดแบ่งปันมุมมองและประสบการณ์ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้านความยั่งยืนในหลากหลายมิติ Sustainability Day สองพันยี่สิบสี่ เป็นอีกเวทีที่แสดงให้เห็นความสำคัญของความยั่งยืนและส่งเสริมความร่วมมือในการสร้างโลกและสังคมที่น่าอยู่ เพื่อวันนี้และวันข้างหน้าค่ะ